จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับวันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ออกรางวัลนะคะท่านผู้ชมก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะแนวทางในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณโค้งสุดท้ายหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมจ้ะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะเรามาดูกันว่าสูตรคำนวณโค้งสุดท้ายของเรานะคะเลขเด่นหลักสิบบนคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับสูตรคำนวณโค้งสุดท้ายหลักสิบบนของเรานะคะขอแนะนำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักหมื่นนะคะบวกหลักพันสองครั้งนะคะบวกสี่บวกสี่นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จากเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักหมื่นนะคะเลขแปด แปดบวกหก สิบสี่ สิบสี่บวกหก ยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสี่นะคะได้สี่ สี่บวกสี่นะคะได้แปดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขสี่และเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะสี่ศูนย์สี่เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้ศูนย์นะคะเลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก หมื่นนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหกนะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกสี่นะคะได้หก หกบวกสี่นะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขหกและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะหกหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะเลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกหกหกหนึ่ง เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลขเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกสี่นะคะได้ห้า ห้าบวกสี่นะคะได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งเลขห้าและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนเก้าเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะเลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ จากเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์สองครั้งนะคะก็ได้ศูนย์นะคะท่านผู้ชม ได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกสี่นะคะได้สี่ สี่บวกสี่นะคะได้แปดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สาม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขสี่และเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะสามศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สาม จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกสี่นะคะได้หก หกบวกสี่นะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกสองแปด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขหกและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะหกสองแปดเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกหกสองแปด จ้ะตัวเลขเด่นเลขสองนะคะหลักสิบบนในงวดนี้คืองวดวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกหกสองแปด จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนของเรานะคะท่านผู้ชมเป็นการคำนวณโค้งสุดท้ายนะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหมื่นนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามนะคะได้สาม สามบวกสามนะคะได้หกได้เลขเด่นหกนะคะ หกบวกสี่นะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่นะคะได้สี่จากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหกเลขศูนย์และเลขสี่นะคะท่านผู้ชมจากโค้งสุดท้ายของเรานะคะเลขเด่นหลักสิบบนนะคะทางเราคำนวณได้นะคะเลขหกเลขศูนย์และเลขสี่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะแนวทางในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ